จังหวะนี้ณัฐพลได้ครอสเข้าไปข้างในเสาสองมีตัวสอดขึ้นมายิงลูกนี้โอ้โหตัวมาได้เสาอีกทีนึงไม่เป็นประตูชูลป้าโอ้โห โดนสอดขึ้นไปแล้วครับณัฐพลทับถนนจังหวะนี้ว่าไงโอ้โหตัดสินใจยิงเองครับแม่มี ทางด้านชูลป้าครับวางทิ้งยาวๆข้ามมาจังหวะนี้อาร์เจษฎากรเจษฎากรสายเปิดเข้าการได้ชาร์จได้เซฟอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหฮิติกรมุมดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะหลุดเข้ามาได้เปิดของเจษฎากรเจอกับภูมิรินทร์ครับเอาไม่อยู่ครับเปิดด้วยซ้าย ไปครับหนีมือประตูครับแปลว่าไปเข้าหัวผู้เล่นของขอนแก่นมอดินแดงจังหวะนี้เปิดก็ลึกไปเข้ามือของนภัสครับทพลเคาะหนึ่งสองหลุดมาแล้วครับอารับณัฐพลณัฐพลณัฐพลโอ้โห ว่าจังหวะสุดท้ายครับบอลมันไปกระดอนคิตโลกครับ โขงออกมาชูลาป้าครับโอ้จังหวะแรกจังหวะสองไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โห มาวันนี้เปิดลึกมาชูลาป้ายิงจังหวะนี้มาถูกครับแต่ว่าไปครับธีรพัก ธีรพักวางเป้าหมายก็ชูลาป้ามงชกเข้ามาได้มงจังหวะนี้โอ้โห มันติดเหลี่ยมย้อนหลังกลับมาครับ เทพรุษ เทพรุษยกชูลาป้ามงตรงต่อมาลูกนี้โอ้โหไม่มีใครครับอ่า โชว์ม้วนหน้าหนึ่งรอบครับ ทางด้านของนภัสกองจันดีนี่ครับ